สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะจ้ะเด้อพาไปเที่ยวหลังจากไปเที่ยวมาแล้วก็สิใส่วิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะเด้อพี่พาลืมจ้ะพาลืมใส่วิดีโอให้เบิ่งอันแฟนพาไปเล่นอันบาสเกตบอลเด้อเล่นบาสเกตบอลเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะจ้ะเด้ออยู่ในคลิปนี่ล่ะพี่น้องมาม่วนๆนำกันแล้วเล่นปานเด็กน้อยเด้อพี่น้องจ้าบนผู้เฒ่าเด้อแฟนพาน่ะเล่นปานเด็กน้อย มาเบิ่งนำกันพี่น้องม่วนๆนำกันเด้อเป็นจั่งใดติชมได้จ้าม่วนๆนำกันจ้า อันสวัสดีจ้า ฟังไปเอิ้นเบิ่งนำเลาไปจ้าแป๊บหนึ่ง <laughs> เด้อจ้าเด้อเอาเด้อบัดนี้แฟนพาเล่นปานเด็กน้อยบัดนี้ <laughs> มาเล่นของผู้ใหญ่จ้าพี่น้องจ้าเอาแล้วเอาแล้ว มันสูงโพดพาโยนบ่ได้มีกำลัง <laughs> น้องเคลี่กับอันแฟนพาเล่นอยู่พี่สาวกับแม่บ่อยากออกกล้องเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มื้ออื่นพุ่นล่ะจั่งสิได้เอาให้ออกกล้องมื้ออื่นเนี่ย <laughs> เอาแล้วเบิ่งรถพี่น้องเบิ่งรถสามีไผน้อนี่นั่นนั่นนั่นโอ้เข้าเลย มันสูงพี่น้องจ๋า <laughs> ไผชนะบัดนี้โอ้ You tired, Katie? <laughs> โอ้ย เมื่อยถือกล้องให้แล้วได้บาดนี้ เอาพี่น้องจ๋าเบิ่งหม้องอื่นแหน่เนาะ พุ่นเด็กน้อยมันปีนขึ้นมา เวลาพาเอาออก เอายับออก อันโยนบ่เข้าเด้ พุ่นเข้าละ
I don't like those. I like the other ones. The baby ones, the banana ones, star ones.
สบายพี่น้องจ๋า บ่ได้ใส่แมส มีเครื่องเล่นหลายแนวเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มีฮอดกอล์ฟ สนามกอล์ฟอยู่นี่จ้า สนามกอล์ฟอยู่นี่ มื้ออื่นสิมาเล่น มื้ออื่นนี่ <laughs> ยังบ่ทันได้เมือง่ายเด้อจ้าพี่น้อง คุยกันไว้ว่าสิเอาอัน สิจ่ายค่าโรงแรมอีก เพิ่มอีก 2-3 มื้อว่าซั่นเด้ <laughs> คุยกันว่าสิจ่ายค่าโรงแรมอีกจัก เพิ่มอีกจัก 2-3 มื้อ มักแล้วเด้ มักโรงแรมนี่จ้ะพี่น้อง มันมีเครื่องเล่นหลากหลาย ม่วน เอาละบาดนี้ ยังบ่ทันได้หมดเด้อพี่น้องจ๋า มื้ออื่นสิมาเล่นโบว์ลิ่งพู้น โบว์ลิ่งอยู่ใกล้ๆ พู้น แล้วก็มันสิมีหม่องอันบ้านผีสิงอีกเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นตาย้าน <laughs> บ่เข้าแล้วพา Honey, how come you told it where you go inside that way? <laughs>
Yeah, he made it inside.
Yeah.
Wow.
What is it? Oh. Keep coming out. Where's your shoe?
Throw it.
Shoe.
I know.
น้องจันมินย่างตีนเปล่าแล้วบัดนี้เอาเกิบไปถอดไปใส่น้องบาดนี้เนาะ จันมินรองเท้าอยู่ไหนลูก รองเท้าอยู่ไหนคะ เอากระเป๋าแล้ว All done, honey? All done? Look. Have more. Have more.
This the balls keep coming.
Yeah, because you pay money, how much?
It's done already. Time is done.
I know, but how much you?
I don't know.
จ่ายเงินทีเดียว เล่นได้หมดมื้อเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้แปลก อันลูกบาสเกตบอลแล่นออกมาอยู่เรื่อยพุ้นน่ะ <laughs> เล่นโดนแล้วเด้อจ้ะเนี่ย
La Kaylee mucha con de arroz.
Kaylee tired now.
Sí.
อ่า อ๋อ